พิธีสักการะเนื่องในวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าวุฒิชัยเฉลิมลาภ กรมหลวงสิงหวิกรมเกรียงไกร พม.ดึงภาคีเครือข่ายลงพื้นที่ 9 จังหวัด เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วม โดยมอบถุงยังชีพให้แก่กลุ่มเปราะบางกว่า 6,000 ชุด รมว.พม.ลุยจังหวัดเชียงใหม่ ขับเคลื่อนนโยบายช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมาย พร้อมตรวจเยี่ยมหน่วยงานดังนี้ 1. เปิดห้องสมุดดิจิทัลให้เด็ก เยาวชนในพื้นที่ห่างไกลร่วมกับ AIS 2. เปิดศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลสันมหาพล ศูนย์สารพัดนึก 3. ตรวจเยี่ยมศูนย์เรียนรู้และฝึกอบรมดอยเชียงดาว และ 4. ติดตามและตรวจสอบผลการดำเนินงานโครงการเราชนะของสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง 11 แห่ง การประชุมเตรียมความพร้อมการดำเนินงานถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ประจำปี 2564 โครงการประชุมถ่ายทอดยุทธศาสตร์แผนปฏิบัติราชการ และมอบนโยบายการขับเคลื่อนงานกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ประจำปีงบประมาณ 2565 ภายใต้แนวคิด โลกเปลี่ยน ไทยปรับ พศ.พร้อมรับ รุกรวดเร็ว การประชุมแนวทางการเสนอโครงการภายใต้กรอบแผนงาน หรือโครงการภายใต้แผนฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 การประชุมโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางด้วยเศรษฐกิจสีเขียว ภายใต้แผนฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 การประชุมแผนขับเคลื่อนภารกิจประจำปี 2565 หน่วยงานสถานรองรับในสังกัดกองคุ้มครองสวัสดิภาพและเสริมสร้างคุณภาพชีวิต การประชุมหารือโครงการเราชนะของผู้ใช้บริการในสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง การประชุมหัวหน้ากลุ่มฝ่ายกองคุ้มครองสวัสดิภาพและเสริมสร้างคุณภาพชีวิต ประจำปีงบประมาณ 2565 เพื่อหารือแนวทางการขับเคลื่อนโครงการที่สำคัญ ในปีงบประมาณ 2565 ให้บรรลุเป้าหมายของกระทรวงพม.ลงพื้นที่ประจำจุดฉีดวัคซีนพร้อมทั้งอำนวยความสะดวกประชาชน ในการรับวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มเข็มที่ 2 รมว.พม.รุกเสริมเครือข่ายกลุ่มใหม่ให้อสม.เป็นอพม.เพื่อช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางณตำบลท่าตาลจังหวัดพิษณุโลก การประชุมชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนอสม.สู่การเป็นอพม.ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โครงการเสริมพลังสังคมด้วยพลังคิดบวก โดยเปิดเวทีเสวนาถึงทิศทางการพัฒนาสังคม บนพื้นฐานการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในหัวข้อ ทางออกสังคมไทย คนไทยต้องคิดบวก การอบรมพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อการคุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง รุ่นที่ 29 และรุ่นที่ 31 การประชุมคณะกรรมการรางวัลประชาบดีครั้งที่ 2/2564 ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ การประชุมเรื่องอัตราค่าบำรุงกิจการนิคมสร้างตนเอง การประชุมการขับเคลื่อนงานนิคมสร้างตนเองผ่านระบบประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ การประชุมแผนการขับเคลื่อนงานนิคมสร้างตนเอง ประจำปีงบประมาณ 2565 การประชุมหารือแนวทางการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิตในนิคมสร้างตนเอง ระหว่างกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และมูลนิธิเพื่อการพัฒนาผู้นำธุรกิจและชุมชน ลงพื้นที่ขับเคลื่อนนโยบายความร่วมมือระหว่างกระทรวงพม.กับมูลนิธิเพื่อการพัฒนาผู้นำธุรกิจและชุมชน BCL ณ จังหวัดสกลนคร จังหวัดสระบุรี จังหวัดลพบุรี จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุง และจังหวัดสุราษฎร์ธานี พม.ร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดงานวันสังคมสงเคราะห์แห่งชาติและวันอาสาสมัครไทย เปิดเวทีสมัชชาสวัสดิการสังคมไทยครั้งที่ 29 ประจำปี 2564 พิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณพนักงานกองทุนส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมดีเด่น และใบประกาศพนักงานกองทุนส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมระดับดี ประจำปี 2564 ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ การประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคม ครั้งที่ 8/2564 การประชุมซักซ้อมการดำเนินการขับเคลื่อนงานโครงการโรงเรียนเพียงหลวง ประจำปีงบประมาณ 2565